เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ สภาพจบๆ พร้อมใช้ให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ ก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมอะไรนะครับ ตัวรถสวยพร้อมใช้เลยทีเดียว บอดี้ก็เดิมๆบางๆครับ ไม่มีชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิมทุกจุดนะครับ สีบอลทองสวยๆครับ เครื่อง ดี สิบหก วาย สี่ ครับ เดินนิ่งครับ เรียบไม่มีสะดุดครับ สไตล์ Honda เลย ไม่มีรั่วซึมครับ ความร้อนปกติไม่มีปัญหา ไม่เคยแก๊สนะครับ เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มนวล แอร์เย็นฉ่ำนะครับ วิทยุไพโอเนีย บลูทูธครับ ช่วงล่างดีนะ ช่วงล่างก็ยังดีนะครับ โช้คอัพ Kayaba นะครับ ผ้าเบรกเปลี่ยนแล้วครับ มีปลายพักท่อด้วย ตัวรถขับดีครับ ช่วงล่างดี ศูนย์ล้อตรง ขับไกลสบายหายห่วงครับ ทำไว้จบๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ถึงไปขี่ใช้งานกันได้เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็ครบๆนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ คันนี้ครับสวยทั้งภายนอกภายในครับ เดี๋ยวเรารีวิวดูภายในกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับเจ้าของก่อนนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป จะได้ไม่คลาดกันนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้ครับ เบอร์โทรรายละเอียดเด้งขึ้นมา ราคาเปิดมาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Civic EK ปี เก้าเก้า นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก Vtec ครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับ ราคาสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผล ตามรูปนี่นะครับ สวยทั้งนอกสวยทั้งภายในครับ คุ้มๆครับ สภาพเหมือนใหม่ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านครับ ตามนี้เลย ซุ้มโช้คตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ